ผม สามเณรนวพลเสียงดัง ชื่อเล่นชื่อบอมนะครับ
วันนี้พระอาจารย์มีคำถามอยากจะมาสัมภาษณ์นะครับ
ครับ
ข้อแรก รู้สึกอย่างไรบ้างครับกับการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ถามว่ารู้สึกไหมก็รู้สึกดีครับ ได้ผ่อนคลายได้ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างครับ ไม่หมกมุ่นกับอะไรเกินไปครับ ได้อยู่กับตัวเองให้มากขึ้นครับ
แล้วมาทำกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยชอบกิจกรรมไหนที่สุดเอ่ย
ก็ชอบโอ้โหเยอะครับ เช่น ยกมาสองอย่างนะครับ เช่นการ อยู่ร่วมกลุ่มกันนะครับ ช่วยเหลือกันการพับผ้า ช่วยเหลือเพื่อน ช่วยเหลือน้องครับ แล้วก็ กิจกรรมฐานครับ ได้สอนในหลายอย่างนะครับ เช่น การใช้ชีวิต การอยู่กับพ่อแม่ครับ รักพ่อแม่ครับ
แล้วได้อะไรจากการมาบรรพชาในครั้งนี้เอ่ย
ได้โอ้โหถามว่าได้อะไรก็ได้ทั้ง การใช้ชีวิต การอยู่กับคนรอบข้างอะครับ การใช้สติให้มากขึ้นนะครับ ไม่ใช้อารมณ์จนเกินไปครับ
แล้วคิดว่าจะนำประโยชน์เนี่ยที่เราได้มาเนี่ย ไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้างเอ่ย
ก็เช่น ยกตัวอย่างเช่นการทำงานนะครับ หรือการเจอเพื่อนอะไรพวกนี้ครับ ก็เช่นเราทุกคนมีสติมากขึ้นครับอย่าใช้แต่อารมณ์ครับ ควรคิดก่อนทำครับ
แล้วสามเณรบอมอยากฝากอะไรถึงญาติโยมหรือน้องๆที่ดูอยู่ไหม
ก็อยากฝากผู้ปกครองหรือโยมพ่อโยมแม่ของต่างคนนะครับ ว่า ถ้ามีลูกหลานก็ลองเอามาบวชเป็นเณรบ้างนะครับ ลองดูบ้างนะครับเผื่อเขาจะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างได้ครับ ไม่หมกมุ่นกับอะไรเกินไปนะครับ เช่นโทรศัพท์อย่างนี้ครับ ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้คิดเยอะแยะครับ ได้คิดอะไรบ้างอย่างงู้นอย่างนี้ครับ เช่น คิดว่าควรทำยังไงต่อในอนาคตอย่างเงี้ยครับ เป็นต้นครับ